ขอเรียนลุกขึ้นมาครับเรียนเชิญครับ
อาวุธสินค้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข ปัญหาของประเทศชาติ และประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์ แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิต โดยยึดหลัก ธรรมคำสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางในพระบรมราโชในพระบรมราโชวาท ตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ที่ให้อยู่รวมกัน มันจะได้ balance กับไอ้ แบบนี้นะคะครูต้องส่งไปให้เขาดูยากนะ
สามทับสามครับบันทึกเลยครับสามทับสาม
โอเคครับพอแล้วผู้หญิงพอแล้วเยอะไป